เพชรเม็ดนี้ไม่ได้หายาก แค่มีคนซ่อนมันไว้ แล้วบอกคุณว่า ถ้าไม่ซื้อ แปลว่าคุณไม่รัก ความรักของคุณไม่เคยต้องการเพชร แต่บริษัทหนึ่งต้องการให้คุณเชื่อแบบนั้น ลองจินตนาการภาพนี้ดูนะ ชายคนหนึ่งคุกเข่าลงต่อหน้าคนรัก ในมือของเขาคือแหวนเพชรเม็ดเล็กๆ เขาถูกสอนมาโดยไม่รู้ตัวว่า ถ้ารักจริงต้องให้เพชร และความเชื่อนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย มันถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทเดียว บริษัทที่ชื่อว่า De Beers ความจริงข้อแรก เพชรไม่ได้ขาดแคลน หลายคนเชื่อว่าเพชรเป็นอัญมณีที่หายากมาก ต้องขุดลึก ต้องใช้เวลาหลายล้านปี และมีปริมาณจำกัดบนโลก ความจริงคือ เพชรมีอยู่บนโลกมากกว่าที่คุณคิดหลายเท่า ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 มีการค้นพบเหมืองเพชรขนาดมหาศาล ในแอฟริกาใต้ บอตสวานา รัสเซีย และอีกหลายประเทศ ถ้าเพชรถูกปล่อยเข้าสู่ตลาดอย่างเสรี ราคาของมันจะไม่ได้สูงขนาดนี้ และอาจกลายเป็นอัญมณีธรรมดาเหมือนอเมทิสต์หรือควอตซ์แต่มันไม่เคยถูกปล่อยแบบนั้น
ผู้ควบคุมเพชรทั้งโลก DeBeers ไม่ได้เป็นแค่บริษัทขุดเพชร แต่คือผู้กว้านซื้อเหมืองเพชรทั่วโลก ในช่วงเวลาหนึ่ง DeBeers ควบคุมเพชรมากกว่า 80-90%ของตลาดโลก วิธีการของพวกเขาง่ายมากแต่ทรงพลัง ถ้าเราควบคุมอุปทาน เราก็ควบคุมราคาได้ DeBeers ซื้อเหมือง ซื้อสิทธิ์ ซื้อสต็อกเพชร และกักตุนมันไว้ในคลัง ไม่ปล่อยออกสู่ตลาดพร้อมกัน ไม่ให้ล้น ไม่ให้ราคาตก เพชรจึงดูเหมือนหายาก ทั้งที่จริง ๆ มันแค่ถูกซ่อนไว้ กลยุทธ์ที่โหดที่สุดไม่ใช่การขุด แต่คือการตลาด แต่การกักตุนอย่างเดียวไม่พอ เพราะถ้าคนไม่อยากได้ของก็ไม่มีค่า DeBeers จึงทำในสิ่งที่อัจฉริยะและอันตรายที่สุด พวกเขาเปลี่ยนเพชรให้กลายเป็นความหมาย ในช่วงทศวรรษ 1940 DeBeers ว่าจ้างบริษัทโฆษณาเพื่อแก้ปัญหาเดียว จะทำยังไงให้ผู้ชายรู้สึกว่าถ้าไม่ซื้อเพชรเขาไม่รัก และประโยคที่เปลี่ยนโลกก็ถือกำเนิดขึ้น A diamond is forever เพชรคือรักนิรันดร์
จากอัญมณีสู่พิธีกรรมความรัก ก่อนแคมเปญนี้การหมั้นไม่จำเป็นต้องใช้เพชร บางวัฒนธรรมใช้แหวนธรรมดา บางที่ใช้ทอง บางที่ไม่ใช้แหวนเลย แต่หลังจากโฆษณานี้ถูกฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในหนัง ในนิตยสาร ในเพลง ในภาพยนตร์ฮอลลีวูด เพชรไม่ใช่แค่ของสวย มันกลายเป็นบททดสอบความรัก ผู้ชายถูกสอนว่าแหวนต้องเป็นเพชร เพชรต้องใหญ่ ราคาต้องเทียบเท่าเงินเดือนหลายเดือน ไม่งั้น คุณไม่คู่ควร
ความจริงที่ไม่มีใครบอก นี่คือความจริงที่ร้านเพชรไม่เคยบอกคุณ เพชรมือสองแทบไม่มีราคา เพชรที่ซื้อมาแพงแค่ไหน ถ้าขายต่อราคาตกทันที
คุณค่าไม่ได้มาจากความหายากจริง แต่มาจากการควบคุมตลาด เพชรไม่ได้ผูกกับความรักโดยธรรมชาติ มันถูกสอนให้ผูก ความรักของคุณไม่ได้เพิ่มขึ้นเพราะกะรัตและไม่ได้ลดลงเพราะราคา และวันนี้ล่ะ คนเริ่มตื่นหรือยัง ปัจจุบันคนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถาม ทำไมต้องเพชร ทำไมต้องราคาแพง ทำไมต้องทำตามสูตรเดิม เพชรสังเคราะห์ แหวนแบบมินิมอล หรือแม้แต่ไม่ใช้แหวนเลย เริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคนรักกันน้อยลง แต่เพราะคนคิดเป็นมากขึ้น เพชรไม่ได้หายากอย่างที่คุณคิด มันแค่ถูกทำให้ดูหายาก ความรักไม่ได้วัดด้วยราคา แต่มนุษย์ถูกสอนให้เชื่อว่ามันวัดได้ และเมื่อคุณรู้ความจริงแล้วคำถามเดียวที่เหลือคือ คุณจะเลือกรัก หรือเลือกภาพลวงตาที่ถูกขายให้คุณ เพราะรักแท้ไม่ต้องมีใบรับประกันจากบริษัทไหนทั้งนั้น